เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสปิริตสีม่วงสีทองเทียบเทียบกัน อาชีพไหนใช้ตัวไหนดีนะครับ มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อเดินทางไปสู่แสน sub ด้วยกัน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป ก็เป็นที่ถกเถียงกันเยอะเลยนะครับสำหรับการเลือกใช้สปิริตนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำว่ามีตัวไหน meta บ้าง และจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สปิริตสีม่วงก่อนละกันนะครับเป็น tier ที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด เพราะราคาเนี่ยถูกแล้วก็สามารถใช้เพชรชมพูซื้อได้ ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวเบลล่านะฮะหรือว่าน้องหอยนั่นเองนะครับความสามารถเนี่ยก็จะเป็นการแช่แข็งตัวเองนะครับอ่าสามารถเป็นอมตะได้ สาม วินาที จะเด่นเรื่องการป้องกันนะครับเหมาะกับอาชีพอย่างพระเอาไว้ใช้เอาตัวรอดได้ดีอ่าถ้าเราอัพดาวเพิ่มเนี่ยเป็น หนึ่ง ดาวนะก็จะช่วยฟื้นฟู เอช พี นะครับระหว่างที่แช่แข็งตัวเองด้วย ถ้า สอง ดาวก็จะเพิ่มเลือดนะครับอ่าส่วน สาม ดาวเนี่ยก็จะลด cooldown นะครับส่วน สี่ ดาวเนี่ยจะเพิ่ม status เชี่ยวชาญนะครับเมื่อจัดทัพแล้วก็ที่ ห้า ดาวนะครับเมื่อแช่แข็งตัวเองเรียบร้อยเนี่ยก็จะได้รับ buff เพิ่ม reduction นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที ก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยถึกขึ้น โอเคต่อมาก็จะเป็นตัว เนกต้านะหรือว่าน้องต้นไม้นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยความสามารถจะเป็นการสร้าง damage นะครับแล้วก็ทำให้ buff move speed เนี่ยไร้ผลอ่าศัตรูที่ถูก buff นี้เนี่ยถ้าถูกโจมตีต่อเนื่องนะครับจนถึงจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็จะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือโจมตีหรือปล่อย skill ได้นะครับเป็นเวลา สาม วินาที damage ของน้องก็จะสามารถติดคีได้ด้วยนะครับจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการลด move speed ศัตรูแล้วก็ตรึงศัตรูเอาไว้เหมาะกับอาชีพที่โจมตีได้เร็วนะครับอย่างพวก sniper อ่าแต่ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่ตัวเดียวในปาร์ตี้นะฮะถ้าเกิดว่าเรามี สอง ตัวในปาร์ตี้เนี่ยก็จะสามารถกดใช้ skill ได้แค่คนเดียวอ่ามาดูที่ดาวกันนะครับถ้าเกิดว่าอัพหนึ่งดาวเนี่ยหากใช้กับศัตรูที่ขี่สัตว์นะครับอย่างเช่นพวก sniper นะครับขี่หมาหรือว่าพวก knight paladin อะไรต่างๆเนี่ยก็จะลด move speed อีก สอง จุดนะครับอ่าส่วน สอง ดาวก็จะเพิ่มเลือดนะครับสามดาวลด cooldown นะฮะสี่ดาวจะเพิ่มความชำนาญ status ส่วน ห้า ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มเวลานะครับของ debuff มันจะทำให้ใช้งานง่ายขึ้นนั่นเองนะครับโอเคตัวถัดมาเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนมีเลยนะครับก็คือตัวแจกฟรีนั่นเองอ่าน้องหมึกนะฮะบลับบี้ความสามารถเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการล้าง debuff ทั้งหมดนะครับแล้วก็สร้างโล่พร้อมกับสถานะ Endure หก วินาทีนะครับเวลาเราโดน ซี ซี ต่างๆ หรือว่าโดนล็อกขาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถกดใช้ได้นะแล้วก็มีสถานะ Endure คล้ายๆกับพวกการ์ดเสือหรือว่า skill Endure ของ Knight นะฮะสามารถเดินแบบไม่กระตุกนั่นเองนะครับเวลาถูกยิงหรือถูกน้ำวนต่างๆ จะเด่นเรื่องการเอาตัวรอดจากสถานะผิดปกติต่างๆนะครับก็เหมาะกับอาชีพพระนั่นเองนะฮะ ส่วนอาชีพอื่นๆก็ใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์หรือการใช้งานเลย โอเค ต่อมาเมื่อเราอัพหนึ่งดาวเนี่ยเอฟเฟกต์โล่ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอ่าสองดาวก็จะเป็นเพิ่ม Max เอช พี นะครับสามดาวจะลด cooldown นะสี่ดาวก็จะเป็นเพิ่มความชำนาญ status นะครับส่วน ห้า ดาวเนี่ยเมื่อสร้างโล่นะครับระหว่างนี้ก็จะป้องกัน debuff ทั้งหมดเลยนะครับตอนแรกจะเป็นล้าง buff ออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอัพห้าดาวจะเป็นกัน debuff เลยโอเค ต่อมาเป็นตัว Chirpy Pup นะครับหรือว่านกอ้วนนั่นเองนะครับอ่าความสามารถเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage นะครับพร้อมกับสร้าง debuff ให้ศัตรูถูกโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับซึ่ง damage ที่ทำเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงนะครับติด cri ได้ด้วยอ่าตัวนี้ก็จะเด่นเรื่องการทำ damage แล้วเสริม damage นะครับก็จะเหมาะกับอาชีพสาย damage ทั้งหมดเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ตัวในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าในปาร์ตี้เราเนี่ยมีคนใช้เหมือนกันเนี่ยก็กดได้แค่คนเดียวนะครับเอฟเฟกต์นี้แล้วก็จะติดสถานะ Hunt Lock นะครับไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ได้ สี่สิบห้า วินาทีอ่าสำหรับตัวที่นิยมเยอะที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นนกอ้วนนั่นเองนะครับเพราะว่าเอาไว้ล่าบอสได้ดีที่สุด ส่วน พี วี พี เนี่ยก็ใช้เป็นต้นไม้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถติด root ล็อกขาแล้วก็ลด move speed ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าบางตัวเนี่ยสามารถใช้ได้แค่ตัวเดียวในตี้เท่านั้นอ่าอย่างต้นไม้ก็ หนึ่ง ตัวนะครับ นกก็ หนึ่ง ตัว เวลาเล่นกับเพื่อนก็คุยกันนะว่าใครจะใช้ตัวไหน โอเคมาต่อกันที่สปิริตทองนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างแพงเลย แต่ความสามารถเนี่ยสมราคานะครับคุ้มค่ามากๆ ตัวที่นิยมใช้กันเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับอ่าสำหรับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยนะครับนิมบัตนั่นเองนิมบัตเนี่ยความสามารถก็จะมีการสร้าง damage ไร้ธาตุนะครับตาม Max เอช พี ของเป้าหมายนะพร้อมดูดเป้าหมายเนี่ยไม่ให้เคลื่อนที่ออกจากวง skill ได้คล้ายๆกับ skill น้ำวนของนินจานะครับ ในโหมด พี วี พี เนี่ยสามารถใช้ได้แค่คนเดียวในตี้เหมือนกัน อ่า ส่วนโหมด พี วี อี เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการทำ damage หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็คือตามค่าพลังโจมตีของเราจะไม่เป็น Max เอช พี แล้ว skill นี้ก็สามารถติด cri ได้ด้วยนะครับ จุดเด่นนะครับ ถ้าเป็นโหมด พี วี พี ก็จะเป็นตัวที่หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ดีนะครับ ส่วนโหมด พี วี อี เนี่ยก็จะทำ damage ได้รุนแรงนะครับ ติด cri ได้ เหมาะกับสาย damage ทุกอาชีพเลยส่วนสาย support เนี่ยใช้ได้แค่ตอน พี วี พี นะครับ เอาไว้ล็อกขาหรือว่าทำ ซี ซี ช่วยเพื่อนอะไรประมาณนี้ ทับหนึ่งดาวเนี่ย damage ของ skill นะครับจะแรงขึ้น สอง เท่านะครับเมื่อใช้กับ monster แล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ล็อกขานะครับเมื่อใช้กับตัวละครอ่าแล้วก็ สอง ดาวจะเพิ่ม Max เอช พี นะครับสาม ดาวก็จะลด cooldown นะครับสี่ดาวจะเพิ่ม status เชี่ยวชาญนะครับส่วน ห้า ดาวเนี่ยจะทำให้เพิกเฉยการ Endure นะครับหรือว่าการ์ดเสือพวกนี้จะใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับสำหรับ skill ตอน ห้า ดาวอ่าแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยถูกลด พี วี พี Reduction นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเยอะมากๆเลย เป็นตัวที่โหดเอาเรื่องนะครับ โอเค ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวคัสล่านะครับอ่าสำหรับตัวนี้เนี่ยความสามารถจะเป็นการ buff เจ้าของนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีหรือ skill เนี่ยจะมีโอกาสที่คัสล่าเนี่ยจะออกไปโจมตีจำนวน หก ฮิตนะฮะตาม damage เลย หรือว่า Max เอช พี ของเราขึ้นอยู่กับว่าค่าไหนเนี่ยเยอะกว่ากัน Buff จะอยู่ได้นาน ยี่สิบ วินาทีนะครับ การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะ cooldown สาม วินาที อ่า ส่วนถ้าเป็นโหมด พี วี พี นะครับ damage ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ skill นี้สามารถติด cri ได้ หลังใช้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นโหมด พี วี อี นะครับ จะเพิ่ม Final Damage Bonus ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนถ้าเป็นโหมด พี วี พี เนี่ย การโจมตีแต่ละครั้งที่ออกไปก็จะมีลบ buff ของศัตรูออกนะครับหนึ่งอย่าง อ่า ตัวนี้ก็จะเหมาะกับอาชีพสาย damage ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย damage ทั่วไปนะครับ หรือว่าสาย damage ที่มี max เอช พี สูงๆนะครับ อย่างเช่นพวกสายกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ อ่า ก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่า skill เนี่ยมันแรงทั้ง สอง แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามค่า Max เอช พี หรือว่าค่าพลังโจมตีของเราเลย ตัวเกมก็จะคำนวณว่าอะไรที่สูงกว่ากันนะครับ อะไรที่ทำ damage ได้เยอะกว่ากัน ก็จะถูกเอามาคำนวณในนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ สอง ตัวในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับ ตี้ไหนมี สาม ตัวก็คุยกับเพื่อนเอานะว่าใครจะกดใช้งาน เพราะว่าการใช้งานแต่ละครั้งจะเสีย Crystal Edge หนึ่ง อันนะครับ สามารถมีได้ตี้ละแค่ สอง อันเท่านั้นนะครับ เอาง่ายๆคือกดได้พร้อมกัน สอง ตัวนั่นเองนะครับ แค่นี้เลย ส่วนถ้าเกินกว่านี้เนี่ยจะไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เมื่ออัพดาวนะครับ ก็จะมีการลดเวลาเกิดเอฟเฟกต์ลงนะครับ จากโจมตีทุกๆ สาม วินาทีจะเหลือแค่ สอง วินาทีนะครับ ก็จะออกบ่อยขึ้น อ่า เมื่อ สอง ดาวเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี นะครับ สาม ดาวจะลด cooldown นะครับ สี่ ดาวจะเพิ่ม status เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ ห้า ดาวเมื่อปล่อยเอฟเฟกต์นะครับ Final Damage Bonus จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอกาสลบเอฟเฟกต์ buff เสริมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เรียกง่ายๆก็คือใช้งานดีขึ้น โอเค ตัวที่ สาม นะครับ ที่จะแนะนำก็จะเป็นตัว Spooky Lamp นะครับ อ่าสำหรับตัวนี้เนี่ยความสามารถก็จะเป็นสร้าง damage ขอบเขต เอ โอ อี นะครับ ตามพลังโจมตีของเรา มีโอกาสที่จะ fear ศัตรูนะครับ หนึ่ง วินาทีด้วย damage ก็จะเป็นแบบต่อเนื่องทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ รวมทั้งหมด หก วินาทีด้วยกัน อ่า ส่วนถ้าเป็นโหมด พี วี อี เนี่ย หลังปล่อย skill นี้เนี่ย จะได้ buff ตีมอนแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโหมด พี วี พี เนี่ย ถ้าศัตรูถูก Ghost Zone ตายนะครับ จะสร้าง damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ใส่ศัตรูนะครับ ในขอบเขตเลย ซึ่ง skill ก็สามารถติด cri ได้ด้วย แล้วก็ หนึ่ง ตี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับ Spooky Lamp อ่าเมื่ออัพหนึ่งดาวนะครับ โอกาส fear เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สองพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่าสองดาวก็จะเพิ่มเป็น Max เอช พี นะครับ สาม ดาวเนี่ยก็จะลด cooldown นะครับ สี่ ดาวจะเพิ่ม status เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ ห้า ดาวเนี่ยจะเป็น เอฟเฟกต์ Soul Shock เนี่ยที่ทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ จะเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับลด speed ลงด้วยนะครับอ่า Final Speed ก็จะลดลง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเพิ่ม cooldown คงที่ของ skill นะครับสามวินาทีด้วย อาชีพที่ใช้ speed ตีนะครับ ตีเร็วๆเนี่ยก็จะตีช้าลง แล้วก็พวกสาย skill ก็จะใช้ skill ได้ช้าลงนะ cooldown นานขึ้น แล้วก็ขยายระยะเวลาต่อเนื่องของเอฟเฟกต์เพิ่ม damage monster เป็น ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ ก็คือตีมอนแรงขึ้นตรงนี้เนี่ยนานขึ้นด้วยนะครับ อ่า ที่ ห้า ดาวสำหรับตัวที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมี สาม ตัวที่แนะนำนะครับ อ่า นิมบัสก็ใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนคาซ่าจะใช้ได้ สอง ตัวในตี้นะครับ แล้วก็สปุกกี้แลมจะใช้แค่ตัวเดียวในตี้นะครับและล่าสุดนะครับตัวเกมก็ได้มีประกาศอัปเดตตัวใหม่เข้ามาในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ อ่า ก็คือตัวฟอร่านั่นเองนะครับ เป็นสปิริตทองตัวใหม่ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage ขอบเขต เอ โอ อี คล้ายๆกับสปุกกี้แลมนะครับ อ่า จะทำ damage ตามพลังโจมตีหรือว่าตาม Max เอช พี ของผู้ใช้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าค่าไหนเยอะกว่ากัน และทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสโจมตีไม่โดนนะครับ แล้วก็ skill เบี้ยวด้วย อ่า อย่างเช่นวาง skill ไว้ตรงจุดนี้นะครับ แต่ skill อาจจะไปลงอีกจุดหนึ่งแทนอะไรประมาณนี้ ใช้ได้ตัวเดียวในตี้เช่นกันนะครับตัวนี้ ส่วนถ้าอัพดาวนะครับ หากเป้าหมายเป็น monster นะครับ damage ของมิดบายเนี่ยจะแรงขึ้นเป็น สอง เท่าจาก สองพันเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สี่พัน นะครับ ใช้ได้กับ monster เท่านั้น ส่วน สาม ดาวเนี่ยก็จะเป็นการลด cooldown นะครับ ส่วน ห้า ดาวนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยมีโอกาสโจมตีพลาดนะครับ หรือว่า skill คลาดเคลื่อนเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองอ่าสำหรับตัวนี้จะเก่งไหมเนี่ยก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็น meta ตัวใหม่หรือเปล่าส่วนตัวอื่นๆที่ไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้เนี่ยก็จะมีตัวนางฟ้านะครับกับมังกรนั่นเองนะครับ ยกเว้นเราเนี่ยเป็นสุลต่านอ่าสำหรับนางฟ้าเนี่ยความสามารถก็จะเป็นการสร้างโล่นะครับแชร์ damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับเราโดนตีเนี่ย damage ก็จะกระจายนะครับไปใส่เพื่อนร่วมทีม ซึ่งถ้าเราโดนแรงมากๆเนี่ยมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับอย่างเช่นพระเป็นคนใช้งานเนี่ยแล้วพระโดนลุมยิงตัว damage ต่างๆตัวบางๆก็คือตายหมดนะฮะอันตรายมากสำหรับตัวเฟรย่านั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งาน ซึ่งถามผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อมาใช้นะครับเพราะว่าเอาเงินเนี่ยไปซื้อตัวเก่งๆอื่นดีกว่าโอเคต่อมาก็จะเป็นตัวมังกรนั่นเองนะครับสำหรับมังกรเนี่ยความสามารถจะเป็น buff วิ่งเร็วนะครับอ่าหลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้สำหรับสองตัวนี้เนี่ยก็เหมาะกับซื้อมาใส่เอา status มากกว่านะฮะถ้าซื้อมาใช้งานไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นส่วนไอ้สามตัวบนเนี่ยนะครับมีนิมบัสคัสล่านะครับแล้วก็สปุกกี้แลมเนี่ยสามตัวนี้เป็นตัวที่โคตรเก่งเลยนะฮะคุ้มค่าที่จะซื้อมามากๆสำหรับคนงบน้อยเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อสปิริตม่วงมาใส่นะครับสามตัวอ่าเอามาจับทับนะเพื่อเอา status ตัวไหนก็ได้นะครับราคาถูกๆเอาตัวม่วงมาใส่สามตัวแล้วก็เอาตัวทองที่ใช้งานมาใส่หนึ่งตัวนะครับอ่าของผมก็จะใช้เป็นตัวคัสล่านะครับแบบนี้คือแจ่มเลยนะครับเป็นตัวทองตัวไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ อ่าก็มีแนะนำเป็นนิมบัสคัสล่าหรือว่าสปุกกี้แลมสามตัวนี้เลือกเอาการใช้งานก็จะแตกต่างกันนะฮะส่วนตัวผมจะชอบตัวคัสล่ามากสุดนะครับส่วนนิมบัสเนี่ยจะหนักไปทาง ซี ซี ซะมากกว่านะครับเวลาเอาไปลง พี วี พี จะไม่ค่อยโถม damage มากเท่าไหร่ อ่า ส่วน Spooky Lamp เนี่ย เรื่อง damage ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขหากศัตรูเคลื่อนที่หรือว่าเดินออกจากโซนเนี่ย ก็จะทำ damage ไม่ได้ตามที่คาดหวังไว้นะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเกิดว่าเล่น snipe เนี่ย คาสล่าน่าจะตอบโจทย์ที่สุด ซึ่งราคาในตลาดก็เท่ากันหมดเลยนะครับแสนสองเท่ากัน ก็ลองเลือกใช้กันดูนะฮะอ่าส่วนคำถามนะครับก็คือใช้ status แบบไหนดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง status ก็แนะนำใช้ status ตรงสายนะครับ อะไรก็ได้ที่ตรงสายอย่างเช่นพระก็ใช้เป็นอ่า Max เอช พี นะครับ หรือว่า เอช พี Regen นะครับอ่าอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นสายพวก cri นะครับ หรือว่าสาย damage กายภาพก็ Final Damage นะครับอ่าถ้าเป็นสายเจาะก็ Final Pen แบบนี้ก็ได้ แต่ที่ไม่แนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็นพวก status ที่เป็นหน่วยข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ค่าวิทที่เป็นหน่วยเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับเหตุผลก็คือค่ารีสปิริตเนี่ยมันแพงนะครับ แนะนำให้ใช้เปอร์เซ็นต์ไปเลยดีกว่า ส่วนถ้าเกิดว่ารีครั้งเดียวแล้วได้มาเลยเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับที่เป็นหน่วย แต่ถ้าเกิดว่ามีให้เลือกเนี่ยก็แนะนำเป็นเปอร์เซ็นต์ละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องรีบ่อย ค่ารีเนี่ยบอกเลยว่าแพงมากนี่นะคลิกหนึ่งเกือบแสนเลยเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่หาแนวทางในการเล่นนะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ